สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูอาหารว่างมาฝากกันอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือเมนูยำพริกหวานค่ะ เมนูนี้มันจะออกสไตล์ไทยๆแล้วกัน เพราะว่าเราใช้เครื่องปรุงแบบไทย แล้วก็ทำง่ายด้วย เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำยำพริกหวานกันเลยค่ะ เริ่มด้วยนี่เลยพริกหวาน 3 สีค่ะ มีสีเขียว สีแดง สีเหลือง แล้วก็หัวหอมใหญ่สไลด์ค่ะ กุ้งลวกแล้วนะคะ อันนี้แนนลวกสุกแล้ว ไข่ต้มค่ะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำตาล น้ำปลาค่ะ แค่นี้เองวัตถุดิบของเราสำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำยำพริกหวานกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำยำพริกหวานกันเลยนะคะ อันนี้ นี่เอาทำน้ำยำก่อนเลย เริ่มด้วยน้ำมะนาวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลาค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย โอเค แค่นี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเอาผักใส่ลงไป หัวหอมใหญ่ค่ะ แล้วก็ตัวพริกหวานเนี่ยประโยชน์มากมายนั่นก็คือมีวิตามิน A B1 B2 และ C นอกจากนั้นยังช่วยยับยั้งความเสี่ยงโรคต้อกระจกและมะเร็งได้ด้วยค่ะ นั่นแหละมีประโยชน์มาก เราก็ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็ คลุกๆๆให้เข้ากัน แค่นั้นเอง ง่ายมากเมนูนี้ ใส่นี่ด้วยค่ะ กุ้ง แค่นี้เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็นำยำพริกหวานที่เมื่อกี้เรายำคลุกเคล้าเสร็จวางใส่จานอย่างนี้เลย แล้วเราก็วางด้วยไข่ต้มนะคะ ใครจะต้มไข่มากกว่า1ฟองก็ได้ และนี่เลย ก็วางลงไป โอเค แค่นี้ง่ายแล้วก็มีประโยชน์มากๆเมนูนี้นะคะสำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ